จะทำอย่างไรหากข้าศึกโจมตีฝ่าแนวป้องกันชั้นในของเรือรบฝ่ายของเราเข้ามา หากมีการยิงขีปนาวุธหรือระเบิดฝ่าแนวป้องกันเข้ามาได้ ก็จะมีระบบ CIWS หรือ Close-in Weapon System เรียกว่าระบบอาวุธป้องกันระยะประชิด คอยตรวจจับและทำลายขีปนาวุธ ระเบิด หรืออากาศยานที่ใกล้เข้ามา ระบบนี้จะมีเรดาร์คอยตรวจจับ ส่งข้อมูลผ่านระบบคอมพิวเตอร์ สั่งการปืนใหญ่โรตารี่หลายลำกล้องให้ทำงานโดยอัตโนมัติ ระบบที่นิยมใช้ตามชาติมหาอำนาจทางทหารเช่น ระบบ Phalanx ของสหรัฐอเมริกา ระบบ Pantsir-M หรือ Ak-630 ของรัสเซีย สำหรับกองทัพเรือไทยนั้น ล่าสุดมีการติดตั้งระบบ Phalanx จากสหรัฐอเมริกา ให้แก่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชที่จัดซื้อมาจากประเทศเกาหลีใต้ เข้าประจำการเมื่อ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูง มีความสามารถในการรบได้ทั้ง สาม มิติ คือใต้น้ำ ผิวน้ำ และอากาศ ติดตั้งระบบอาวุธป้องกันระยะประชิดแบบ Raytheon Mk15 Phalanx Block 1B ที่ใช้กระสุนเจาะเกราะขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร หก ลำกล้อง ยิงได้ด้วยอัตรา สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย นัดต่อนาที สามารถยิงทำลายขีปนาวุธต่อต้านเรือ อากาศยาน รวมไปถึงอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนขนาดเล็ก ด้วยคุณสมบัติ ตอบสนองเร็ว ตรวจจับและนำทางด้วยเรดาร์ขั้นสูง